ลองชุล่าจับข้างหลังชุล่าชุล่าหลุดมา มาเยอะมาเยอะตามสิตามหลังเลยเร็วชุล่าไปจับเลยครับสีเดียไม่รู้กิวเฮียอะไรเนี่ยรูปสีฟ้าจับดิเมื่อกี้จับไม่อยู่เลยเมื่อกี้
เฮียตกหลุมอีกห่า
เติมมาเติมมาใครตายเติมมาดิเติมมาดิเขาขวับวับขวาวับขวาด่วนเลยเพื่อนรออยู่
แม่ปิดหน้าบ้าน
ไอ้แบนปิดหน้าบ้านว่ะ รวมรวมหน้าบ้านแล้วไหล
หมดแล้ว
ไหลเข้าไป
ปิดหน้าบ้านเลยครับปิดหน้าบ้านเลยเราไม่ไหลเราไม่ไหลเข้านะปิดหน้าบ้านเลย ปิดหน้าบ้านเลย
เฮ้ยเจ
ฮะฮะฮะ
เปิดสองจอไม่ได้ว่ะเปิดแล้วหลุดว่ะ
โอเคโอเค
หลุดบ่อยมากอ่ะ
มันจะดันออกมันจะดันออกนะตั้งโซนในไว้ตั้งโซนในไว้ระวังข้างหลังด้วยระวังข้างหลังด้วยแล้วข้างหลังจะดันออกโดนหน้าบ้านเลยครับไปไว้
หน้าบ้านเยอะ
โอ้ เอ็น เอ มาด้วย
ตีกันเองมันตีกันเอง
ไม่ตามไวสัตว์อ่ะ
ไม่ตามมาเกียบแบบเนี่ยโหล
เหมือนรู้เลย
โหลตามไว้ป่ะโหล
โดนสปายป่ะวะเนี่ย
เขียนมาไป
ตอนนี้
เอ้ยแล้วไม่มีใครปลดเลยว่าตัวข้างในวะนะ
หลุดเข้ามาพ่นตัวเดียวที่หายหมดดงเลย
จำนง
แล้วในกลุ่มคือยัดขวาไม่ได้ยัดขวามาเคลียร์เคลียร์ดงก่อนเติมมายัดขวาไม่หมดยืนได้เนี่ยปลดแล้วให้ฆ่าฆ่าดิปลดแล้วเอากล่องอีก damage ลงหน้าบ้านไปดิรูไหนพ่นหน้าบ้านไปดิรูไหนอะไปพ่นที่ไหนวะน่ะพ่นหน้าบ้านไปพ่นหน้าบ้านไปยืนขวาครับเดินออกขวาโอเคพายุแล้วเดินออกมากีโอยดงกีโอยดง
แมทมาด้วยนะมีหุ่นหุ่นแมทเข้าไปแล้วนะ
ตีหินแล้วไปตีหินเลย ใครหลุดได้หลุดไปตีหินเลยนะครับ
หนันหน้าบ้านเต็มเลยครับ
ดันเข้ามาดันเข้ามา
หลุดได้หลุดไปตีหินเลยหลุดได้หลุดไปตีหินก็เลย ยู เอ็ม เข้าไปตัวงั้นหุ่นอ่ะ กิโยกิโยไหลไปไหลไปหินเลย ล่าไปจับทีครับลูกชุล่าไปจับทีเอาไปจับที ไหลไปไหลไประเบิดที่แรกระเบิดเลยครับแม็กแม็กระเบิดได้ระเบิดเลย
จับจับดวงแตงโมแล้วทลายหน่อยเร็ว
กิโยปั่นหน้าบ้านหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สวยครับสวย
หมดดง
ถ้าติดแมงดาทำใจนะครับวันนี้ไม่ไม่มีบีนะทำใจนะ วอลเลยวอลเลย หน้าบ้านอ่ะเข้าเลยหน้าบ้านอ่ะเข้าหน้าบ้านนะไม่ต้องกดธงนะหน้าบ้านอ่ะ บากีแล้วบากีแล้วบากีแล้วครับ แบงบากีเอ้ยอะไรวะบีบีบากีแล้ว เราย้อนออกโอบีเดียวเลยเราย้อนอ่ะเปิดบากีตลอด
User entered your channel.
ที อาร์ ที ซ้ายบน
User entered your channel.
เฮ้ยบากีอยู่ไหนเจ๊
อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยมาช่วยหน้าว้าไปดิคนมัน
ดูน้ำพวกน้ำวัดหน่อยครับดูน้ำพวกน้ำวัดหน่อยเยอะมากเยอะมาก หน้าบ้านสิทธิ์แล้วหน้าบ้านสิทธิ์แล้วหน้าบ้านสิทธิ์แล้วสิทธิ์แล้วเออแล้ว บ้านสิทธิ์แล้ว
แตงโมแล้วครับจับแตงโม จับแตงโมแล้วหน่อย
หน้าบ้านพังหน่อยครับหน้าบ้านพังหน่อยหน้าบ้านพังหน่อยปวดเลยปวดเลยผมสิทธิ์ไปแล้วหน้าบ้านอ่ะสิทธิ์ไปแล้ว
เออเหี้ย ซ้ายทับซ้ายหน่อยทับซ้าย หายดิสัตว์
พ่นไปพ่นไปพ่นไป
ระเบิดแมทนะ ระวัง ระเบิดฆ่าที จับมาแล้วอ่ะใครฆ่าทีดิ
ไม่ได้ยัดซ้ายบนมาถ้ายืนถ้ายืนตรงไหน
เหี้ยติดแมงดา
มายัดมา
มีใครดูหินไหมอ่ะ เมื่อกี้มีเหมือนกิโยหลุดไปผมฆ่าเราไม่รู้หลุด
ไปเช็คหน่อยไปเช็คหน่อยไปเช็คหน่อยใครได้ไปเช็คหน่อย
โยแมทตายแล้วนะ
ระเบิดระเบิดหุ่นหลุดมาเนี่ย
เติมมาเติมมาเติมมายังอยู่เยอะนี่สู้ก็สู้ดิครับ
เพื่อนพี่แซมอะไรวะอะไรเย็ดเด็กเย็ดเด็กวะ
เออลุก
คิวเล็กๆสู้ได้ล้อสู้ดิคิวมันเล็กเล็กกว่าเราเยอะ
แมงดาไม่มีบีเลย
ติดแมงดาไม่มีบีเลยครับตอนนี้โทษทีครับ
เจอยู่ไหนเจ
กำลังเติมกำลังเติม
ต่อยันตายแล้ว
พังแล้วมาได้หมดมันจะหมดแล้ว
คนหน้าวาร์ปอย่างเดียวเลย
เราย่ำมูลมูลสแลชเลยครับใครใครอัพมูลสแลชไป เตะนั่งไป เดโวขึ้นหน่อยครับเดโวขึ้นหน่อยนะ ดาเมจมาดาเมจมาแต่พลังแล้วหน้าบ้านจะรักจะรัก
สตาร์สิทธิ์อ่ะ
เดี๋ยวสิทับเดี๋ยวสิทับ
สตาร์สิทธิ์ว่ะ เอามาเราซ้ายแล้วนะ
สิทธิ์แล้วหน้าบ้านสิทธิ์แล้วหน้าบ้านสิทธิ์แล้วหน้าบ้านสิทธิ์แล้วเติมมาดิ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  เติมมา เติมหน้าบ้านเลยกิโยเติมหน้าบ้านเลยไม่ต้องเติมที่อื่น อย่ากดทองนะอย่ากดทองชูล่าไปดูทองคนไปดูไปดูหินคนหนึ่งครับ
พี่ไปดูเอง
ชูล่ามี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 มายาไปดูหินเลย มาสายบนนี่เรายัดมาสายบนในกิวเราอะ ยัดมาดิยัดมาดิ
หน่อยเร็วๆนะครับ
ฟังนี่ ไหลลงมาเลยข้างบนเราย่อนกล้าเล่นหน่อยครับเราย่อนกิโยกล้าเล่นหน่อย ไปปั่นสายบนก็ได้ ไปปั่นสายบนก็ได้
ซ้ายบนอ่ะพี่จะให้จับไหม
เบนเบนสายบนดิเบน
จับแล้วจับแล้ว
จับแล้วครับเคลียร์ทีสายบนอ่ะ แหลกครับเพิ่มกด skill แหลกแหลกแหลก
แหลกตายไปแล้วพี่
วางเดินมั่วหน้าบ้านทีวางวางเดินมั่วหน้าบ้านที
อามอาม
ครับครับ
อยู่ในบ้านปะ
อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยววางไปจับซ้ายทีดิ
ตามมา
แป๊บนึงแป๊บนึงมันค้าง
เจ๊สลับแอปไม่ที
หน้าบ้านสิแล้วหน้าบ้านสิแล้ว
ตามมานิวตามมา
จับว่าบอกนะ
น่าจะตีกันเอง กดธงมาดิกดธงมากดธงมา
สิทธิ์แล้วต้องแบบว่ารวบไปทับแม่งให้หมดไวๆ
พ้นไปดิพ้นไปดิพ้นไปดิ ขวาหรือซ้ายครับ แลนใครไม่รู้อะ แลนใครไม่รู้อะ
แลนแลนแก้บัตรดิรัตหน่อยครับ
แลนเราปะวะ
เจกล้องบอกเอาเสื้อไฟหน่อยอะ
แป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพี่เข้าให้แป๊บนึง สุราจับขวาล่างเขาหน่อยดิอาร์มจับขวาล่างเขาหน่อยจะอาร์มเอาไปจับขวาล่างเขาหน่อย
จับจับตรงนี้แล้วครับ จับจับตรงอินดี้อยู่ครับตอนนี้หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
มันเยอะมากแต่บนมันยากมากเยอะมากเยอะมาก
อามเดี๋ยวรอ skill ฟรีค่อยไปจับสายบน
เออหายหมด
ไหลเขาหินไหมไหลเขาหินไหมไหลเขาหินไหมไหลเขาหินแล้วค่อยดันออกไหลเขาหินแล้วค่อยดันออกไหลเขาหินแล้วค่อยดันออก
ตีอยู่วะ
เข้าซ้ายไปเข้าซ้ายไป
User entered your channel.
นัวมากนัวมากนัวมากไม่รู้กิวเฮียมันกิวอะไรเนี่ย พี่นักบากี่แล้วพี่นัก พี่นักกี่แล้วโอ้แบนแล้วพี่ตายไปแล้วตายวะ โอเคโอเครวม safe ครับรวม safe ครับรวม safe รวม safe เลยครับไปขวาไประเบิดแล้วระเบิดแล้วหน้าบ้านระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ครับ damage ขวา damage ขวาหน่อยจับจับขวาหน่อย
นิวตายแล้วเจ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นได้เดินขึ้นได้เดินขึ้นได้
ตีไป
อามอามเฮลไว้อาม กี่แล้วกี่แล้ว อย่าขึ้นสายบนมาเข้าซอยสายบนมาเด็เข้ามาได้แล้วเนี่ยเข้าได้เนี่ย สายบนอย่างเดียว เดี๋ยวเทขวานะเดี๋ยวเทขวาเดี๋ยวเทขวาไปรวมขวานะเดี๋ยวไปรวมขวานะ ได้ยินลูกกิวเทขวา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 เทมาขวาก่อนเร็วเทขวาเทขวาเร็ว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 
เอสทีกันโซนนั่นอะโซนเติม
ไปดัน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 ไหลขวามาดันรอรอรอข้างหน้ารอข้างหน้ารอ ชุล่าจับชุล่าจับ
แล้ว
ชุล่าจับชุล่าจับ ชุล่าไปจับดิชุล่าไปจับชุล่าไปจับ จับเลยดิจับเลยดิโอ้โหไม่เราเราเราไม่มีใครจับเลยว่ะ
ตายว่ะเข้าไปตาย
โอ้ยมัน
ตามท้ายนะ
แมงดาพี่ผมจับไม่ได้ผมไล่จับอยู่เนี่ย
เฮ้ย เอ็ม ดี เพียบเลยนะ
โหเซ็งมากแมงดา
โอ้ดูดิเฮียรูดูไลน์มันเด็กแม่งดุที่หายเลยว่ะ
แอร์สไตล์โคตรเกรียนเลย
เติมดิหน้าบ้านอ่ะเฮ้ยยืนทำอะไรกันนะอย่ายืนมึนดิเติมดิเติมออกซ้าย ขวาเดินได้หมดอ่ะ เดินเลยเดินเลยเดินเลยหมดแล้วเดินหมดแล้วเดินหน้าบ้านไหลเลย ตัวเดียวก็ปล่อยไปดิวะ ข้ามเลยวะ มันจะไหลเข้ามาเนี่ยจับไปหน้าบ้านอ่ะ
รายการลุกมานี่
แล้วซ้ายทับหน่อยครับทับหน่อย
ชุล่าจับหน่อยครับชุล่าจับหน่อยชุล่าจับหน่อยเรายันเรายันเคลียร์หน่อยเรายันเคลียร์หน่อย เรายันออกโอแบนทีครับออกโอแบนที กิโยลงมาได้ป่ะครับกิโยลงมาได้ป่ะครับกิโยลงตัดในดงที
ป่าดแล้วป่าดแล้ว
โอเคหมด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 
โซนกันยังไม่ได้เลยเยี่ยแม่งค้างอีกเยี่ยแม่งก็เข้ามาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโปค้างนี่หว่า
ไอ้เหี้ยค้างตายเลยสัตว์
ไอ้เข้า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 ไปข้างในเลยเอียกเอียกเขากันข้างในแล้วเข้ารั้วไปเข้ารั้วไปเดินเข้ารั้วเดินเดินเข้ารั้วเดินเข้ารั้ว เข้ารั้วมาปิดปิดทางเข้าไว้ทางเดียวอะ damage ปิดทางเข้าไว้ทางเดียว
แล้ว
รีบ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 ไปพังมาหน้าเฮ้ยใจเย็นนี่ข้างหน้าใจเย็นนี่บอกมาอัดรูล่าง ลงรั้วมาดิไปอัดรอทำไมอ่ะอัดรอตรงรู
ตรงไหน
ยืนได้เป็นโซนเลยอะ
เงียบเงียบ
อัดรูล่างเลยหน้าบ้านเข้าได้ปะน่ะ หน้าบ้านเข้าได้ปะน่ะ
มันกิวโออาร์เนี่ย กิวนี้มันกิวโออาร์ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นมีคน โอ อาร์ หลายคนเลย
โอ อาร์ แล้วแหละ
โอ อาร์ อ่ะ
เนี่ยเรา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 
จำชาโด
หน้าบ้านเข้ามาดิหน้าบ้านเข้ามาดิ
ไม่มีคนมา damage อ่ะ
หน้าบ้านหน้าบ้านไหลเข้ามาก่อนดิมันไหลเข้ามาเยอะเนี่ย ไหลเข้ามาเยอะหน้าบ้านไหลเข้ามาดิ หน้าบ้านไหลเข้ามาฆ่าทำไมวะตัวเดียวเฮ้ย ตัวเดียวฆ่าทำไมไหลเข้ามาเดินผ่านเลย เดินผ่านมาดิ เบนเบนเบนขอกลางนากาแล้วกันครับเบน โอเคจะจะจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องยื้อด้วย ปะปะปะ กูล่าโดดถ่ายแทบพี่ วับล่างให้หมดนะครับเขาวับล่างให้หมดนะหน้าบ้านไหลเข้ามาเลยหน้าบ้านไหลเข้ามาเลย เอียกไหลเข้าไปตีครับเอียกอะเอียกไหลเข้าไปตีนะครับ เขามาเราเต็มเลยชั้นสองชั้นสองเขาเขามาเราเต็มเลย จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยจับขวาที่จับขวาที่จับขวาที่ใครกันหน้าบ้านรถไหลเข้ามาเลย
อ้าวหลุดได้ไงวะ
วอลล็อกเซน่าทีวอลล็อกเซน่าที
โดนจับโดนจับอ้
จับทีดิครับโดนจับทีโดนจับทีจับมาทับเลยไอ้เหน่งไปจับไปจับก่อนเน่งไม่ต้องไม่ต้องมาเม้นแล้วจับก่อน วิ่งผ่าน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปเลย
วิ่งผ่านเรื่องค่า เบนซ์เอาว่าเนี่ยหลังเนี้ยให้เบนซ์นะ โอเคโอเค เอ็กซ์ ตีเลย เอ็กซ์ เอาเอาบ้าครับต้อต้อเอาบ้า
เฮ้ยแอร์สไตล์แอร์สไตล์เออหวงอ่ะ
ต้อหลังนี้ไหมต้อต้อหลังนี้ไปไปไป ปิดทองปิดทองที่เหลือปิดทองที่เหลือปิดทองให้เอ็กซ์ไปตี ให้เอ็กซ์ไปตีที่เหลือปิดทองครับ ที่เหลือปิดทองพายุทองทีพายุทองที อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาครับแป๊บนึงผมผมไม่ได้ไม่เป็นไรเอาให้บีให้กา กา
เดี๋ยวพี่หาเองนะ ให้พี่หาไปละของเราอ่ะ
ทางไหนพี่บอกด้วยนะ
โอ้โหเป็นดง
นั่นแหละเฮ้ย
ตัวเดียวเองอ่ะ
ไม่กี่ตัวเอง
เขาไปนัว
ใครตีได้ตีเลยต้องเลือกแล้วใครตีได้ไม่ต้องเลือก
เข้าไปเลย ปล่อยมารู้นะ
ไปตีไปตีไม่ปั่นแล้ว
ตีตีไม่ปั่นแล้วตีเขาเจ๋งว่าตีเปล่า ตี
เห็นหินมาหน้าไม่ปั่นแล้ว
ตีอ่ะ
เฮ้ยจะหมดเวลานะ
เฮ้ยไม่แตกนี่เขินนะเฮ้ย
เตะแล้วเตะแล้ว
ไม่แตกนี่เขินนะเฮ้ยพันทั้ง พันพันยกพันบัตทั้ง
เปิดเซิร์ฟแล้ว
อย่าน่าจะ ตีเดี๋ยวเฮ้ย
หาหินไม่เจอ
ตีดิเฮ้ย
จะพ่นโว้ย
เบอร์เซิร์ฟหายแล้ว
จับไปแล้วนี่จับแล้วนี่มีแต่พันเราตีได้นี่รู้
จับแล้ว
เออ
หาย
เกียนได้
ตีเกียนได้